วันนี้คุณควรทำอย่างไร Knight of Wands Four of Cups The Fool Minimus Commit with the Sword และ Something bigger is on the way สิ่งที่คุณได้พยายามมาในอดีต พยายามมาได้สักพัก และคุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับมัน ให้คุณปล่อยวางมันก่อน พักก่อนสักครู่ แล้วกลับมาอยู่กับตัวเอง มาอยู่กับปัจจุบัน มีความสุขกับตัวเอง มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ปล่อยวางสักระยะ Something bigger is on the way สิ่งที่ยิ่งใหญ่และความสำเร็จ รอคุณอยู่ข้างหน้าแล้วในสิ่งที่คุณพยายามมานะคะ